สวัสดีครับผู้ชมและผู้ติดตามทุกท่านนะครับ วันนี้เช่นเคยนะครับเรามาคุยกันเรื่องของเมนบอร์ดนะครับที่มีช่องใส่แรมสี่แผงหรือว่าสี่แถวนะครับ เราใส่แค่หนึ่งแถวได้หรือเปล่านะครับ บางท่านแรมอาจจะเสียหรือว่าแรมอาจจะเหลือแค่ตัวเดียวนะครับ บางท่านอยากจะประหยัดในการซื้อแรมนะครับซื้อแผงหนึ่งก่อนซื้อแถวเดียวก่อนค่อยซื้อเพิ่มทีหลังนะครับ อาจจะมี ความกลัวและมีความสงสัยเหมือนกันนะครับว่า แรมตัวเดียวเนี่ยมันจะสามารถทำงานได้หรือเปล่านะครับ เพราะว่าบอร์ดเองก็มี บางตัวมีสองแผงแล้วก็สี่แผงนะครับ บางทีในบอร์ดก็ระบุด้วยว่าเป็นแบบ Dual Channel นะครับ แค่นี้ก็ทำให้เรารู้สึกสับสนและกังวลแล้วใช่ไหมครับ เรามาดูตัวอย่างกันนะครับ แรมในเครื่องของผมเนี่ยมีทั้งหมดสี่แถวนะครับ ผมเปิดใช้งานก็เป็นดีนะครับ แรมมันก็เสียไปสามตัว นะครับ มีแรมเหลือใช้อยู่แค่ตัวเดียวนะครับ เครื่องก็ยังเปิดติด มันจะทำงานได้อยู่หรือเปล่านะครับเครื่องยังเรามาทดลองกันดูนะครับวันนี้ นะครับว่า มันจะได้ไหมวันนี้ผมมาลองเปิดโปรแกรม ซี พี ยู แซด ดูแรมในเครื่องก่อนนะครับ แรมทั้งหมดเรามีทั้งหมดกี่ตัวนะครับ นี่เรามีทั้งหมดสี่ตัวนะครับอ่ายี่สิบสี่กิกนะครับ เราบอกนะครับให้ออกไปสามตัวให้เหลือแค่ ตัวเดียวนะ พอกดเครื่องดูนะครับ พัดลมก็ยังทำงานนะครับเปิดทำงาน ซี พี ยู พัดลมก็ทำงานปกติ นะครับ เลือกเข้าได้ปกตินะครับ ทีนี้ก็ได้คำตอบแล้วใช่ไหมครับว่า เมนบอร์ดสี่แถวครับใส่แรมตัวเดียวได้ นะครับ แต่การทำงานในระบบก็จะเป็นแบบ Single Channel นะครับ เรามาดูที่ ซี พี ยู แซด กัน จะเห็นได้ว่าที่ ซี พี ยู แซด จะ แสดงว่าเป็น Single Channel นะครับ ผมก็ยังเปิด เอ็กซ์ เอ็ม พี ไว้เหมือนเดิมนะครับ มันก็ทำงานปกตินะครับแต่มันก็วิ่งเป็นแค่ Single Channel นะครับ แล้วผมจะลองเข้าไปเปิดดูที่ Task Manager ดูนะครับว่าการทำงานมันเป็นยังไงบ้าง ที่ Task Manager นะครับ การทำงานก็ปกตินะครับ แรมแปดกิกทำงาน ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ speed อยู่ที่ หนึ่งพันหกสิบหก นะครับ หมายถึงว่า หนึ่งพันหกสิบหก คูณสอง นะครับ ก็เป็น สองพันหนึ่ง นะครับตามที่ผมเซตไว้นะครับ ตาม เอ็กซ์ เอ็ม พี สรุปว่าเราใส่แรมตัวเดียวแถวเดียวได้นะครับ ครับ แล้วถ้าเราต้องเลือกซื้อแรมหรือบอร์ดดีๆนะครับ อันไหนที่เพิ่มทีหลังได้นะครับคำตอบก็คือว่าเราซื้อบอร์ดดีๆก่อนเลยครับ แล้วก็เรามาเพิ่มแรมทีหลังได้นะครับ เมนบอร์ดเพิ่มไม่ได้นะครับ วิธีเลือกใส่แรมที่เต็มประสิทธิภาพนะครับ เราก็สามารถที่จะดูได้ที่คู่มือที่เมนบอร์ดที่ระบุไว้นะครับ ตัวอย่างเช่นเมนบอร์ดของผมนะครับตัวนี้เป็น ASRock เก้าเจ็ดศูนย์ เอ จี สามจุดหนึ่ง นะครับ มีระบุอยู่ที่บนบอร์ดในบอร์ดเองแล้วก็ในคู่มือนะครับ บนบอร์ดจะมีพิมพ์ระบุที่ข้างแผงแรมนะครับนะครับเห็นไหมครับเห็นไหมดูแล้วก็ในคู่มือนะครับ ก็จะมีระบุไว้นะครับสี่แถว แถวที่หนึ่งเราถ้ามีตัวเดียวเราใส่ที่แถว เอ หนึ่ง นะครับแรมที่สองเราสามารถใส่แถว เอ หนึ่ง กับ บี หนึ่ง หรือแรมตัวที่สองเราก็ใส่ เอ สอง กับ บี สอง ก็ได้นะครับ แต่ถ้าเราสี่ตัวเราก็ใส่เต็มไปเลยนะครับ แล้วก็พยายามเท่ากันนะครับ ถ้ามันไม่เท่ากันเนี่ย มันก็จะวิ่งอิงตามตัวที่สุดนะครับ อย่างเช่นเรามีบัสหนึ่งสามสาม สองพันสี่นะครับ อยู่คู่หนึ่งมันก็จะวิ่งอยู่ตามทั้งสองตัวนะครับอีกหมายเหตุนะครับแรมที่เราใส่นะครับ ไม่สามารถใส่ได้ทุกบอร์ดนะครับ ให้เราเลือกแรมตามเมนบอร์ดที่รองรับนะครับ บางบอร์ดเองก็รับแบบ ดี ดี อาร์ สาม นะครับที่เป็นแรมรุ่นเก่านะครับ ความเร็วก็สูงสุดก็ สองพันสี่ นะครับ สองพันเก้า นะครับ บางบอร์ดรองรับ ดี ดี อาร์ ห้า ดี ดี อาร์ สี่ นะครับ สุดท้ายก็พิจารณาด้วยก็คือตัว ซี พี ยู ที่สนับสนุนนะครับ อย่างเช่นผมยกตัวอย่าง ซี พี ยู รุ่น เอ เอ็ม ดี เอฟ เอ็กซ์ หกสามศูนย์ศูนย์ นะครับ ตัวนี้ระบุว่ารองรับ ดี ดี อาร์ สาม นะครับ Memory ดี ดี อาร์ สาม สนับสนุนบัสสูงสุดคือ หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบหก นะครับ อันนี้ไม่รวมกับการเปิด เอ็กซ์ เอ็ม พี หรือว่า Overclock นะครับ ครับหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะครับหวังว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์หวังว่าเราจะพบกันใหม่นะครับ วันนี้ขอขอบคุณและสวัสดีเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ